อ้าว ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้เหรอ เคลมแบตเตอรี่ เอ่อเช็ครถก่อนส่งมอบให้กับลูกค้า
อืม แบตนี่รับประกันยังไง
แบตรับประกันถ้าติดรถใหม่เลยเนี่ย สองปีแต่ถ้า
อืม
ถ้าซื้อ
ซื้อต่างหากซื้อแยก
ถ้า ถ้าซื้อเออถ้าซื้อแยกเนี่ยก็หนึ่งปี แต่แบตแต่แบตก็
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าจะเคลมเนี่ย ก็ต้องมาพร้อมกับรถ
อ๋อเหรอถอดแบตมาไม่ได้
ถอดแบตมาไม่ได้
มันเป็นไอ้ policy ที่เขาระบุไว้
ใช่ อันนี้พูดถึงว่าถ้าถ้าตัวรถสองปีนะ
อ๋อครับ
เอ่อต้องรถเข้ามาตรวจเช็คว่าเกิดจากอะไรแบตหมดแบตมันหมดยังไงเพราะว่าเรามีเครื่อง test หมดเลย ถ้าเกิดว่าเรา test แล้วเจอว่า
อืม
ในเครื่องแจ้งว่าแบตเตอรี่ replace เนี่ยเราก็จะเคลมให้เลย
อ๋อต้องใช้เครื่องเครื่องเครื่องมิโทนิกใช่ไหม
ใช่ ใช่ถูกต้องเพราะเราจะเราเราจะได้ใบจากเครื่อง Midtronics เนี่ยเพื่อที่จะส่งต่อไปให้กับ กับทาง
ฮาเล่
ฮาร์เลย์ถูกต้อง
เพื่อเป็นการยืนยันว่าแบตเนี้ยเสียจริง
ถูกถูกต้อง
ไม่ได้อุปโลกขึ้นมาว่ามันเสีย
ถูกต้อง
เออ
ประมาณนั้น
เฮ้ยอาจารย์หนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งหนึ่งเจ็ดเครื่องยนต์เนี่ย
โมเดลอะไร
ทัวริง
Touring สี่หนึ่งเจ็ด
หรือว่าแล้วถ้าทุกโมเดล อะไรที่มันแตกต่างไหม
เอาจริงๆถ้าเป็น สองพันยี่สิบสี่ ก็จะได้จะได้ ร้อยสิบเจ็ด อยู่แล้วในเรื่องในส่วนของ
อืม
Touring นะแต่ถ้า
นะ
ร้อยสิบสี่ ก็จะเป็นในในปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยเออเป็นร้อยสิบสี่
อืม
เออต่างกันไหมไม่ต่างเลยแต่ถ้าถ้าถามว่า
อืม
Touring ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ ต่างกันไหมต่างต่างในระบบของต่างทุกอย่างเลย
อืมอ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ body ถังน้ำมัน cosmetic paint ต่างๆ แล้วก็พวก ลำโพงต่างๆ คือเหมือนกับก็เหมือน all new อ่ะเออเป็นโฉมใหม่ไปเลยแบบนั้นซะมากกว่า
อ๋อโอเค มีพอดีมีคนเขาถามมา
อ่า
เปิดหัวมาก่อนแล้วเรามาเข้าเรื่องต่อ
อ่า ไม่มีอะไรนอกจากเครื่องยนต์ ซี ซี เครื่องยนต์ที่ที่เปลี่ยนไป
อ๋อโอเค
นั่นแหละ แล้ว
อันนี้กำลังจะทำอะไรครับนอกจากใส่แบตแล้ว
อันนี้กำลังกำลังจะอัปเดต คือมันเป็นอย่างนี้ เอ่อในรถปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ตอนนี้มันมีซอฟต์แวร์อัปเดตขึ้นมา
อืม
เนาะก็เอ่อทาง Harley เนี่ยได้ ได้พยายามเอ่อไม่ใช่ทาง Harley ทาง dealer ต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะ dealer เอาเอา dealer เราก่อนแล้วกัน
ครับ
ทาง dealer เราเนี่ยก็ได้พยายามที่จะติดต่อลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาอัปเดต
รีคอร์
ก็จะมันจริงๆแล้วมันก็อยู่ในอยู่ในคำว่า recall นั่นแหละเออแต่แต่มันเป็นเพียงเพียงแค่กลับเข้ามาเพื่ออัปเดตซอฟต์แวร์จาก
อ๋อ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันต่อใน part part สองโอ
ได้ได้เลย
เค